เช็คเช็ค ลง ลง ทดสอบ เช็คเช็ค
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบเช็ค
แซวนะแซวนะ ใช่ค่ะคุณซื้อมาให้ ปาดเบิ่งแต่นั่งไปกับอิ่มแล้วเนาะ สุดยอดเลยนะคะ คัดไซส์มาอย่างดีนะ
หนักใจแทนคณะกรรมการมากเลยนะคะ ปีนี้แต่ละคุ้มวัดจะเต็มมาสุดยอดจริงๆเลยนะคะสำหรับขบวนสุดท้ายคุ้มวัดสิงห์ท่าก็จัดมาแบบอลังการไม่น้อยหน้าเลยนะคะ โดยเฉพาะขบวนป้ายที่สวยงามผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการรำจากขบวนคุ้มวัด สิงห์ท่าค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับขบวนจากวัดสิงห์ท่าด้วยค่ะ เป็นวัดสุดท้ายในการประกวดบั้งไฟสวยงามค่ะ
ชาวคุมบ้านเหนือวัดสิงห์ทาพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะเสียงประมือดังๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
สวดสวด
มรดกแผ่นดินไทยเรืองรอง พระทรงคุ้มครองเอาไว้ พระคือมิ่งขวัญรวมใจ ปวงประชาชาวไทยน้อมใจถวายพระพร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่ง พระเป็นมิ่งขวัญใจไทยสยาม เมื่อกราบแล้วสลวนอบอวลกับดวงงาม เหล่าประสบนิกรชาวสยามน้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าชาวพุทธบ้านเหนือวัดสิงห์ท่าและประสบนิกรชาวจังหวัดยโส ธร
โอ เด ใส่ งามงามเอ่ย โอ้นอมือนี้เป็นมือขึ้นพระจันทร์ทรงพอดีงามยามว่าเป็นยามดีสิโศกใสไข่แจง แม่นว่ามือนี้แสงได้แยงมาห้องเมืองขวัญท้องฟ้าเปิดป่องได้นอพี่น้องคนไทยนอ โอ้นอสองมือนบวันทานอนในระหว่างเหนือเสียนเทียนมาลาถวยพระพร องค์พ่อหลวงเทิดพระคุณบุญเหลือล้น แม่นว่าสาธุเด้อสุภพลมงคลแก้วรัตนังทั้งสามหน่วย ถวยพระพรพระแก่นไทย บิดาแก้วพระพอไทย ใส่งามงามดี ว่าแต่แก้มใหม่ๆสมัย ไทย เจริญเอ
พี่น้อ เอ๋ยพี่น้องชาวไทย เอ๋ย โอเดไทยสยามนครกวงปกเขตต่อธรณีท่านเอ๋ย แม้นว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอนครหลวงลา สามารถประกาศก้องไปทั่วโลกโลกาว่าไทยวัฒนาเต้าหอมกลมเกลียว แม่นว่าทินไทยเดียวได้เปิดกวงวัฒนาบ่ซ้ำเก่าวางเป้าหมายไว้เบื้องหน้าสมัยสร้างให้เจริญ วังเวินเด
ประชาชนไทยทั่วทุกแคว้นเขตขันคนไทยพร้อมใจกันสามัคคีรักไทย
ประชาชนไทยทั่ว
รักษาโดดเด่นเป็นประวัติศาสตร์ศิลป์ถิ่นไทยสรรหาอาชีพให้ทุกชีวิตมีความปลอดภัยสร้างแสงสีวิไลคือความรุ่งเรืองในนคร
โอเดนว่าศิลศาสตร์นั้นก็สวยสะอาดงามตา พี่น้องเอ๋ยยามแขกคนไปมาน่าชื่นชมหัวแย้ม แม่นว่าแนมไปทางเบื้องหน้ากวงภาษาเป็นปึกแผ่นเป็นแว่นแยงทุกเพศแควนได้ใสเหลื่อมดังมานี วนมี
พร้อมใจ กราบถวายพระพรชัยเกษมศรีกราบบังคมพระบรมราชเจ้าฟ้าธานีขอองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญขอองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญ โอ้ยนอไทยนอไทยไทยไทยแท้ไทยบ่ปันแปรสิเป็นใดไทยอื่นวันคืนและมือกะยังอะไรสื่อไทยของชาติไทยฮักกันมันแกนถิ่นไทยแลนด์แดนฟ้าธานีรักเสรีบ้านเมืองเสรีอีสานใต้เหนือกลางปกครองร่วมปองดองปกป้องดินแดนไทยแลนด์ไกลไก่พ่อหลวงใดลำมองเอาใจปองเป็นขวัญมิ่งเมืองไทยเกียรติระเบือลือไก่ทั่วไทยไก่ไก่ กราบเทิดไทยองค์พระพ่อพ่อหลวงของไทยน้อมนำใจกระบอนเทพไทยไกลไกลมากมีรัตนไตรแก้วถวายพระพรให้อยู่มันสุขี พร้อมราชวงศ์จักรีให้เป็นสีขวัญของไทยแลนด์ให้เป็นสี ขวัญของไทยแลนด์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเล่าชาวคุมบ้านเหนือวัดสิงห์ท่า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พี่น้องเอ๋ย ฟังเสียงฝ่าหำห้องก้องไปทั่วเมืองอีสาน ตรุษสงกรานต์ได้ผ่านไปบุญบั้งไฟมาถึงแล้ว เสียงแซวๆเหนือไต่คุ้มใดๆเตรียมการแห่ พี่น้องเอ๋ยคุ้มวัดเหนือวัดสิงห์ท่าเชิญมาแน่ ปีนี้มาอีกแล้วขบวนก่อนดอกอ่อนแถน นางรำรักวันแอนแฟนแฟนจมถามหา จัดขบวนตามมาเป็นทาลำบ่มีซ้ำ มีทั้งลำกาบเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยทั้งลำเพิ่นผสมใส่ มีนางรำหนาใสๆมารับโชว์อยู่หน้าหาดเชิญท่านดอกรับชมพี่น้องเอ้ย
โอ้ พวกเสิงเฮา
โอ้ พวกเสิงเฮา
โอมพุทโธนะโมเป็นเขา
โอพุทโธนะโมเป็นเขา
นบเหนือเก้าไหวเจ้าเทิงบ
นบเหนือเก้าไหวเจ้าเทิงบน
น ฝูงบุคคลสิขอฝนจากฟ้า
ฝู งหมู่คนสิขอฝนจากฟ้า
ย้อนให้หน้าตากาแห่งลาย
ย้อนให้หน้าตากาแห่งลา
แตกเป็นลายเป็นหายคักแน่
เป็นลายเป็นไห้คักแน่
เอาเด้อแม่ลูกเสียขอฝ
เอาเด้อแม่ลูกสิแห่ขอฝ
น มา
น
หลายคนมาขอฝนไหลหลัง
มาหลายคนมาขอฝนไหลหลัง
โจดบักไฟขึ้นหน้าเจ้าเด้อแทน
บังไฟขึ้นหาเจ้าเด้อแท
อ้ยู่เมืองแม่นผู้อยู่แดนเทิงฟ้า
อยู่เมืองแม่นผู้อยู่แดนเทิงฟ้า
ขอนำฝนลงมาให้ผู้ข้าเฮ็ดกิน
ลงมาให้ผู้ข้าเฮ็ดกิน
ตกให้ผืนแผ่นดินอยู่เย็นสู่บอน
ตกให้ผืนแผ่นดินอยู่เย็นสู่บอน
มาเสิงฟอนที่ถวยเจ้าเด้อแท
มาสังฟอนถวยเจ้าเด้อแท
น ให้มีน้ำทั่วแดนไหลล้นทั่วทิน
น มีน้ำทั่วแดนไหลล้นทั่วทิน
รังรวยลินสุมผู้ข้าสุมเย็น
ลังรวยรินสมผู้ข้าซุ่มเย
มือ็นี้จังเป็นเมื่อเอาบุญใหญ่
น จังเป็นเมื่อเอาบุญใหญ่
ซึ่งบังไฟตีกองตุ่มเตือน
ไฟตีกองตุ่มเตื
ตุ่มเตือนเอินฝนลงมา
อน เตือนเอินฝนลงมา
ตีห้องหาลาพญาแทนเจ้า
ตีห้องหาลาพญา แทนเจ้า
ขันขาเข้าห้องเอาเด้อฝ
ขันขาเข้าห้องเอาเด้อฝน
น โอ้เฮา โอ้เฮา
เฮา เฮา
โอ้เฮา โอ้เฮา
โอ เฮา เฮา
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาบุญบั้งไฟกับพี่น้องยโสธรเด้อค่ะเด้อ มามวนแต่นอบุญปีนี้เนาะ
โยกไอ้เล่นสิหลังใจไอ้เบิ่งมันสิเย็นจังน้ำหรือสิห่อนจังไฟไปบ่ละอยากไปน้ำไอ้บ่ไปบ่ละอยากไปน้ำไอ้บ่คันสิไปน้ำไอ้ละบ่ไอ้ปุ่มสมใจละพาไปเล่นละเพลินกับผู้บ่าวบ้านใดมาหอดไกลไอ้คำคนไข้ใจใจมันคันเอาเป็นสู่คันแม่สุขก็แม่เจ้าห่วงห่วงหับเฮียงเสือบ่ละสิเสือคำไอ้บ่เสือบ่ละสิเสือคำไอ้บ่เจ้าผู้ก่อกี่แก้วไอ้คำงามงอนไก่สุดป่าที่ไม่ยังไม่ไก่สุดป่าที่ไม่ยังไม่ละกลับขึ้นมาผมดังคำพนางเบา
ฝนเอ้ยเอ้ยมากะลมเป่าอย่าเศร้าดันดินห้องทรงใจสิห้ำให้เปียกหมูสู่คืนสัจจะตั้งต่อคือตองสัจจะตั้งต่อคือตองปากหวานปานน้ำอ้อยไหม ลวงลวงลวงลิ้นเบามาน้องน้องลาบ่ขอจ่าพ่อผ่านน้องน้องลาบ่ขอจ่าพ่อผ่าน
ไอ้นี่สัตว์จริงเด็ดเดียวผ้าแดงสัตว์จริงเด็ดเดียวใจฮักเดียวบ่ยอมเกี่ยวเสาใดใจฮักเดียวบ่ยอมเกี่ยวเสาใด ใจหมายขอห่วงผ้าไหม ใจหมายขอห่วงผ้าไหมพัฒนาตามใดจะใส่สมพานพัฒนาตามใดจะใส่สมพานติ่งลิงติงผู้ลิงติ่งลิงติงติ่งลิงติงผู้ลิงติ่งลิงติงยิงจังน้องผมทองเนื้อไข่
คำเบ้าฟังอ้อยก็ไม่หวานคำเบ้าฟังอ้อยก็ไม่หวานแต่ปากใส่ใจสมบักนาวหวานแต่ปากใส่ใจสมบักนาวหวาน
อมไอ้น้องต่างของยิบของโอมไอ้น้องต่างของยิบของโอมพ่อแม่พี่น้องเมื่อกำกูคำจังหวะลำเป็นก่อนเพื่อนเจ้าน้องเพื่อนเกี่ยว
มหาเมฆเข้าบังบทสุริเยตพี่น้องเอ๋ยเป็นมาเลือดเตือดเท่าล้มเต่าลวงบน ดังจนจนค้นห้องโฮแซวแนวเขาผ้ากันคล้องฝนห้องห้ำผืนพอฝนผืนชะล่มดินผืนแผ่นพี่น้องเอ๋ยคนกะแอแอนฟอนโยย้อนฟอนใส่กันซะแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ้ยนี่คือศิลปวัฒนธรรม นี่คืองานประเพณี บุญบั้งไฟยโสธรของเฮาในปีนี้ซอยกันอนุรักษ์สืบสานเด้อพี่น้องเด้อเป็นตะวันซ้อนค่ะสืบสานไว้ให้สัวลูกสัวหลานนี่คือบุญประเพณีบุญบั้งไฟ นี่คือศิลปวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้นอ ชาวยโสนอแม่นเฮานี่โชลียอก่อนกลมกราบขานิ่งทั้งองค์ธรรมเจ้าหมู่เฮานอได้สนเพิงโอ้นอท่านเอ๋ยผู้ใครละของน้องนี่นา ผู้งามละของน้องนี่ บัดนี้ขอพระลาอานิสงส์ทรงอยู่ น้ำสู้น้ำคำนำเลือจงเย็นนอแม่นเงายังผู้นั่งนอละบังห่วงเก่า กาไทยเฮานา ผู้ดีละของน้องนี่นา ผู้จบละของน้องนี่นา
ท่านเอ๋ยสมพอควรบ่ละบวนแล้วนั้น บทประพันธ์จันลงคงตาวยอถาลาละพวกหมู่เจ้าขอต่างกล่าวแถมพรทรงอยู่ให้ นำสู่ศรัทธาพี่น้องแก้มอ่อนๆของนางนี่นาแก้มปลาลาของไอ้นี่เอ๋ยแก้มไปเลยละเคยเมืองยโส ขอลาลงก่อน โยกยั่วโยกยั่ว โยกยั่วโยกยั่ว โยกยั่วโยกยั่ว
พี่น้องเอ๋ยไก่กะไก่แต่บ้านหัวไห่หน้าสวน ไก่กะไก่แต่ม่อนหมูเฮือนกับเราแต่ว่าจะเจ้าซุ่มเฮาจะได้ห่างแม่นสิอยู่ต่างบ้านความเว้าอย่าห่างกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ลูกหลานคุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ท่าขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวดสวดให้เพิ่นนะครับ สุดยอด